สวัสดีครับท่านผู้ชม ยกร่องปลูกมันไว้นะครับ แต่แรงจัดขนาดนี้มัน6 เดือนครับ อันนั้นเราไม่ต้องไปสนใจมัน มาทางนี้ครับ ตอนนี้อำเภอสร้างคอม แดดแรง หอบอีกแล้ว <laughs> แดดแรงมาก เอาละ เรามาว่ากันที่ยอดโดนะครับ อันนี้ยอดปกติ ส่วนนั่นที่สูงสูงนั่นคือยอดโด นะครับ มีข้อแตกต่างเปรียบเทียบปลูกพร้อมกัน แต่มันมีข้อเสียนะครับ ดินตรงนี้น้ำมันผุดขึ้นมาในร่อง ดันเข้าไปอยู่ในร่อง ทำให้มันเน่าหมด เดี๋ยวเราจะมาดูหัวมัน เปรียบเทียบกันระหว่างปกติมันสับลำมันปกติกับมันยอดโดอันไหนมันจะ ดีกว่ากันหรือเท่ากันไหม ดูหัวนะครับ ดูหัวกี่เดือนแล้ว เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนวันนี้22 22หรือ21เดือนพฤศจิกายนแล้ว ปลูกเดือนมีนาเมษาพฤษภา อะไรนี่ แมงอะไรเจ้า เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา8 เดือนแล้ว8 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เมียวเป็นไงครับอำเภอสร้างคอม มีแต่หญ้าคอม ให้ดูของจริงไม่หมกเม็ด ไม่โม้ ไม่คุย แต่มันพลาดไปแล้วครับ ยอดโดพลาดตรงที่ว่าเราใช้สายพันธุ์ คละกันผสมมั่วไปหมด ทำไมไม่คิดตั้งแต่ตอนแรกตาสอ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับโน่น ทางโน้นมีให้เราพันธุ์แบบปลูกแบบเป็นพันธุ์เดียวกัน เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันครับ ทางโน้น อันนี้เอาแบบคละก่อน อันนี้สุ่มก่อนนะครับ เป็นไงครับ ยอดโดลำไรสูงสวยไปหมดนะครับ ตอนนี้ สิ่งที่ทุกคนต้องการดูอยากรู้ก็คือ หัวมันนะครับ หัวมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะไปซัวดินไว้ก่อนแล้วเราค่อยไปดูพร้อมกันนะครับ อันนี้คือลำมันปกติ เห็นรอยตัดไหมครับ ระบบหัวมันก็โอเคแหละ มันก็รอบทิศทางนะ มันรอบทิศทาง มันมีชั้นล่างอีกด้วย ผมขุดไม่ไหวแล้วมัน ดินแห้งมากมือแตกหมดแล้ว อันนี้นะครับ และอันนี้มาดูยอดโดนะครับสูงชิบหายเฮ้ยสูง โทษโทษโทษ นะครับ ระบบหัวของมัน ตรงนี้มันจะเรียว ตรงนี้มันจะเรียวยาวแล้วก็ใหญ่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 และยาว นะครับมีชั้นบนชั้นล่างมีลึก ก็ประมาณหนึ่งนะครับอันนี้ มันอยู่ลึกขุดไม่ไหว มาดูต้นที่ขุดง่ายๆก่อน นะครับ บอกได้เลยว่ายอดโดไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะครับ ที่ออกมามันจะเรียวยาว แล้วก็ใหญ่และใหญ่ยาวไป นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็รอบทิศทางเหมือนกันนะครับ นี่นี่ นี่ โอ้ มองมุมไหน ครับหัวค่อนข้างใหญ่ ใหญ่กว่าไอ้ปกติ นะครับแต่ใหญ่ยาวแต่ความดกอาจจะสู้ไม่ได้ แต่ความยาวความใหญ่ ได้เปรียบแน่นอนเพราะว่าตอนมัน ยอดโดเวลาเราปลูกปุ๊บเนี่ยมันจะหยั่งรากไปก่อนนะครับรากยาว ถ้าเป็นยอดธรรมดานะ เป็นลำธรรมดามันจะออกแตกรากสั้นๆดกๆเยอะๆหัวระบบหัวมันก็เลยสั้น แต่ดก อันนี้ยาวใหญ่นะครับ ถามว่าดกไหมก็โอเคระดับหนึ่งแต่จะสู้อันความดกก็สู้ทางธรรมดาไม่ได้ ครับเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่า ตอนขุดมันจะขนาดไหนนะครับ อันนี้เมื่อกี้สาย มันคนละสายพันธุ์ด้วย เดี๋ยวไปดูสายพันธุ์เดียวกันดีกว่าครับ ก็หัวจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้นไม่ใหญ่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็หัวมีใหญ่มียาว ก็ใช้ได้อยู่ ยาวค่อนข้างยาวนะครับแต่พอดีปลูกลึกไปหน่อย ขุดไม่ไหวครับเจ็บมือ ครับ อันนี้คือปกติลำปกติหัวจะรอบทิศทางนะครับ หัวรอบทิศทาง มือผม นี่อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรเลย ต้นเตี้ยๆเล็กๆนะครับกับต้นนั้นเมื่อกี้นะครับผมปิดไปแล้ว ต้นเดียวกัน มันก็สูสีโอเคนะครับ ได้อย่างเสียอย่าง ขอบคุณครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมช่องส.สอเกษตรบันเทิงนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะ นำเสนอเป็นคลิปตอนจบนะครับสำหรับมันยอดโดมีประโยชน์แน่นอนนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธี การเตรียมยอดโดไว้ด้วยนะครับลำมันยอดโดเราต้อง คัดเลือกแบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ได้แนวคิดแล้วครับ มีคลิปหนึ่งที่จะมานำเสนอก็คือ การปลูกข้าวนะครับการปลูกข้าวจะทำให้โลกตะลึงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามรับชมกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ